สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทราวุธ ภิรมรัมย์ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 หมู่ 1 สาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ วันนี้ผมจะมาบรรเลงเพลงแขกวรเทศ 2 ชั้นและชั้นเดียวครับ ที่ 1